สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดู สาม สิ่งนะคะ สิ่งที่ควรทำ สิ่งที่ควรงด และก็สิ่งที่ควรเตรียมสำหรับว่าที่บัณฑิตที่มีกำหนดการจะเข้ารับปริญญากันในคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ารับปริญญาของบัณฑิตหลาย ๆ ท่านนะคะ วันนี้พี่วรรณก็เลยจะมาทำคลิปที่บอกเกี่ยวกับการเตรียมตัวของบัณฑิตให้ได้รู้กันนะคะ เกี่ยวกับ สาม สิ่งนะคะที่จะต้องเตรียมตัวนะคะสำหรับคนที่มีกำหนดการที่จะเข้ารับปริญญาค่ะ สืบเนื่องจากว่าพี่วรรณช่วงนี้ก็จะมีการไปแต่งหน้ารับปริญญาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะมีคำถามจากน้องๆบัณฑิตหลายคนเลยนะคะ ที่ถามมาว่าเราจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็ต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ ในการที่จะดูแลระหว่างวัน หลังจากที่แต่งหน้าจากช่างแต่งหน้ามืออาชีพแบบพี่ไปแล้วนะคะ วันนี้พี่วรรณก็เลยทำคลิปนี้มาให้ได้ดูกันค่ะว่าน้องๆจะดูแลตัวเองระหว่างวันได้อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งสิ่งที่อยากจะบอกก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม สิ่งด้วยกันค่ะ ก็คือสิ่งแรกนะคะ สิ่งที่ควรทำนะคะ สิ่งที่ควรทำสำหรับว่าที่บัณฑิตนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่ควรทำก็คือในเรื่องของการเตรียมผิวหน้าค่ะ ด้วยวิธีการมาร์กหน้านะคะ การมาร์กหน้าจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ ช่วยทำให้ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าได้ติดทนมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ผิวที่ได้หลังการแต่งหน้าก็จะดูผิวฉ่ำขึ้นด้วยค่ะ อันที่สองนะคะที่ควรทำก็คือการดื่มน้ำมากๆนะคะ ก่อนถึงวันรับปริญญา ซึ่งสองสิ่งแรกนะคะ การมาร์กหน้าแล้วก็การดื่มน้ำเนี่ยมันจะช่วยมากๆเลยสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าแห้งนะคะ และเรื่องที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ซึ่งถ้าเกิดสาวๆเนี่ยอดนอนก่อนการแต่งหน้าเนี่ยสิ่งที่จะเจอก็คือใต้ตาดำคล้ำ แล้วก็บางคนก็จะใต้ตาบวมด้วยนะคะ และสิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นชัดเลยก็คือรองพื้นจะลอยอยู่บนผิวหน้า แต่งหน้าจะไม่มีความติดทน รองพื้นอาจจะมีการหลุดล่อนระหว่างวันได้นะคะ และก็สิ่งที่ควรทำสิ่งสุดท้ายนะคะ ก็คือการเตรียมผมให้กับช่างผมนะคะ ก็คือการสระผมและก็เป่าแห้งก่อนนอนค่ะ เพราะว่าการที่เราตื่นเช้ามาสระผมตอนนั้นเนี่ย ผมก็จะมีความเปียกชื้น โคนผมก็จะล้มนะคะ ช่างผมก็จะต้องมา ใช้เวลาในการเป่าผมช่วงนั้นด้วยค่ะ มาดูสิ่งที่สองนะคะ สิ่งที่สองที่อยากจะบอกก็คือสิ่งที่ควรจะงดเว้นนะคะ สิ่งที่ควรจะงดเว้นแล้วก็ห้ามทำนะคะสำหรับบัณฑิต คนที่มีปัญหาในเรื่องของการเป็นสิวค่ะ ก็คือการงดทานยาแล้วก็ทานยาสิวนะคะ ก่อนวันแต่งหน้าค่ะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะงดให้ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ เพราะการที่เราทานยาสิวหรือว่าทายาสิวเนี่ย มันจะทำให้รองพื้นไม่ติดผิวค่ะ เพราะว่ายาพวกนี้เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะคะ มาดูอันที่สามนะคะ ก็คือสิ่งที่ควรเตรียมไว้ในกระเป๋าเพื่อจะดูแลตัวเองระหว่างวันนะคะ ในวันที่เราไปรับปริญญาเนี่ยก็จะใช้หน้าในการถ่ายรูปอยู่กับญาติๆเพื่อนพี่น้องยาวนานหลายชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างวันก็จะต้องมีการซับเติมนะคะ พี่วรรณเคยทำคลิปในการซับเติมไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะแปะไว้ให้ดูที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ควรมีในกระเป๋านะคะ อันดับแรกนะคะที่ควรมีก็คือกระดาษซับมันค่ะ กระดาษซับมันนะคะ ก็เป็นการซับเอาความมันที่เกิดขึ้นระหว่างวันนะคะออก ส่วนมากที่มีความมันก็จะอยู่ตรงบริเวณช่วง T-zone ต่างๆนะคะ สิ่งที่สองนะคะที่ควรจะมีในกระเป๋านะคะก็คือ กระดาษทิชชู่ค่ะสำหรับคนที่แบบเหงื่อเยอะๆนะคะ กดซับเหงื่อที่เปียกบนหน้าออกก่อนนะคะ สิ่งที่สามนะคะที่ควรมีไว้ในกระเป๋าวันนั้นนะคะ ก็คือเป็นแป้งฝุ่นนะคะ ซึ่งแป้งฝุ่นก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะคะ หรืออาจจะเป็นแป้งฝุ่นตลับแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาที่เราสะดวกนะคะ หรืออาจจะเป็นแป้ง two way แบบนี้นะคะ แต่ว่าการเติมอาจจะใช้เป็นแปรงไปนะคะ ก็จะได้ความบางลงมาหน่อยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สี่นะคะที่จะต้องมีในกระเป๋านะคะ ก็คือลิปสติกค่ะ ลิปสติกสีที่ใกล้เคียงกับที่เราทาวันนั้นนะคะ ไว้สำหรับเติมระหว่างวัน เพราะว่าระหว่างวันเราอาจจะมีการทานข้าวทานน้ำ มันก็อาจจะมีการหลุดเลอะเลือนหรือว่าแหว่งนะคะ เราก็เติมเข้าไปให้มันดูสวยขึ้นนะคะ เสร็จแล้วสิ่งสุดท้ายนะคะ ที่ควรจะมีติดกระเป๋าไว้ก็คือสเปรย์ fix หลังจากที่เราซับเติมสิ่งต่างๆบนหน้าเรียบร้อยแล้ว เราก็กดสเปรย์นะคะ เพื่อที่จะ fix ให้มันติดทนขึ้นจนอยู่ถึงค่ำกับเราค่ะ สิ่งของทั้งหมดนะคะที่บอกไปทั้ง ห้า ชิ้นนะคะ ก็จัดเตรียมแล้วก็ฝากไว้ในกระเป๋าของญาติหรือว่าคุณแม่หรือว่าเพื่อนก็ได้ค่ะที่ติดตามไปถ่ายรูปกับเรานะคะในวันนั้น และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสาระดีๆที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับว่าที่บัณฑิตหลายๆคนเลยที่กำลังเตรียมตัวเข้ารับปริญญาในปีนี้กันนะคะสำหรับใครที่อยากติดต่อแต่งหน้ากับพี่วรรณนะคะ สามารถเข้าไปดูผลงานพี่วรรณได้ที่หน้าเพจนี้นะคะ หรือว่าที่หน้า IG นี้นะคะ แล้วก็สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามคิวกับพี่วรรณได้ค่ะสำหรับวันนี้พี่วรรณก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่วรรณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ